เรากลับมาอีกครั้งกับคอนเทนต์ไม่ซื้อไม่เติมไม่ขอไม่เทศไม่จ่ายนะครับผม ก็คือเอาง่ายๆคือคอนเทนต์สายฟรีนั่นแหละฮะเราก็อยู่กับเกม Skibidi Toilet นะครับ ไอ้เหี้ยลิ้นพัน <laughs> แล้วเข้าไปก่อนครับ กับ map ฝาแฝด Toilet Tower Defense ที่มีความสวยของภาพมากๆนะครับผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นนี่แหละนะฮะมีหลายคนก็คอมเมนต์บอกว่าพี่ไป map นู้นหน่อยดีเนี่ย map นี้มันน่าเล่นมากๆเลยนะพี่ผมก็เลยแบบเข้ามา real ๆนะครับนี่คือการเล่นครั้งแรกของผมแบบ real ๆก่อนอื่นก็ปิดเพลงก่อนผมไม่รู้ว่าเพลงนั้นจะมีลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าหรือว่าจะทำให้ช่องผมนั้นโบยบินปรึ๊ดได้นะครับผมยังไงก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อไม่ใช่ช่องผมเนี่ยโบยบินกันด้วยนะครับผมมันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> ยังไงก็คนละ1ไลค์1 subscribe 1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแน่นอนว่าคลิปวิดีโอนี้ผมเล่น แบบจุกๆแน่นอนว่า EP นี้จะไปได้ถึงไหนนะครับนี่ก็น่าจะเป็น EP 1 ของเกม Skibidi Toilet นะครับผม ก่อนอื่นมันก็จะบอกว่า Welcome to Toilet เราเรียก Skibidi Toilet Tower Defense <laughs> เชียร์ลินพันเฮ้ยดูดิ ขนาดตัวเติมแม่งยังโคตรเท่ผมว่าทำการกด next ไปก่อนนะครับมันจะซ่อนอะไรผมมาดูกัน อ๋อมันก็สอนว่าตรงนี้คือที่ซุ่มนะ แล้วก็ไปเก็บ coin มาด้วยส่วนที่ coin ก็หาง่ายๆได้ที่ AFK นั่นไง และไป AFK ด้วยก็จะได้ coin ไม่ก็ลงด่านนี่ซะก็จะเอา coin ไปสุ่มนะเฮ้ย นะครับได้ใคร trade มาบอกคำเดียวมีตัวเดียวก็ไม่ trade ละกันนะครับผมก็กด next ไปก่อน และแล้ว มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่ผมนะ จะไปลองงัดด่านในโหมดนี้ด้วยตัวละครสุดโหด โหดที่สุดในเกม Cameraman <laughs> เฮ้ยมี login แจกด้วยนะครับไม่ใช่ login แจกว่ะมันเป็นเวลานับถอยหลังเลยว่ะ เมื่อ on ครบเวลาตามนี้นะครับก็จะได้ของแจกตามนี้อันนี้ก็มีเวลา login ด้วย เฮ้ยเป็นเกมที่มีเป้าหมายชีวิตดีนะครับว่าจะต้องการอะไรก็ถือว่าเป็นเกมที่ ดึงดูดผู้เล่นนะครับแบบว่าให้ login อยู่ในเกมนะประมาณนี้และนี่ก็คือตัวละครนะครับที่จะต้องเติม เข้าไปในกล่องนี้แล้วก็สุ่มเหรอ โอ้โหดูนี่ 0.5% นะครับ
Nope.
แล้วก็ 4.5 เป็น mythic โอ้โหได้ godly เลยเหรอครับพี่แล้วก็เติมได้เงินนะครับเฮ้ยสไปเดอร์ทีวีเติมครับผม299 โรส่วนเรานั้นไม่เน่ไม่เติมไม่ trade ไม่จ่ายโอเคเราก็จะไม่มีอะไรตรงนี้เลยสักอย่างเดียวเอาละครับท่านผู้ชมเราจะมีชีวิตรอดในเกมนี้ได้นานขนาดไหนใน EP ที่ 1 ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับก่อนอื่นนะเราก็ต้องเข้าไปเล่นก่อนเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกไอ้เจ้า จุกเอ้ยผมอยากจะเล่นคนเดียวแต่ว่าจุกไปจุกมาขนาดนี้ มาด้วยก็ได้มา2คนแล้วกันครับในรอบนี้ <laughs> โคตรตึง
สนับสนุนโดย Edith เหมยชอบกับบริการอันสุดตึง Edith เหมยกับบริการรับฟาร์มมี 3 เกมครับในจังหวะนี้ก็มีบริการเกม Bloxfruits Allstar และ Toilet Tower Defense บริการรับฟาร์มของ Toilet Tower Defense ก็จะมีเพียงแค่จำหน่ายตัวละครครับผมตัวละครของเขาก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ไล่เรียงลงไปครับบึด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 ตอนนี้ก็มีประมาณนี้อยู่นะครับต้องการตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลยครับผม กับบริการต่อไป Bloxfruits ครับบริการรับฟาร์ม Bloxfruits นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยฮะเลื่อนขึ้นไปอ้าวไม่ใช่เลื่อนลงครับบึสบึสบึสนี่ฮะบริการประมาณนี้นะครับส่วนผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Bloxfruits ซะด้วย <laughs> สนใจบริการไหนก็ติดต่อไปทางอีดินเหมยได้เลยนะครับ น่าจะทุกอย่างของในเกมแล้วนะฮะ และบริการต่อไป Allstar Tower Defense ก็จะมีรับฟาร์มจำหน่ายตัวละครหรือหา ORB นะครับ หรือว่าฟาร์ม Star Pass ฟาร์ม raid ฟาร์มหอคอยแทบจะทุกอย่างในเกมแล้วโคตรจึง อีจิเหมยชอบ
หลังจากที่ผมชื่นชมความสวยงามของ map จนต้องวางตัวละครที่โหดที่สุดในเกมในการแจกลูกตะกั่วเข้าเบ้าหน้าชักโครกอย่างโหดร้ายและทรมานดูดิครับ ในการยิงแต่ละครั้งนั้นเอฟเฟกต์ช่าง smooth เหลือเกินและก็หลุดไปเป็นตับเลยทีเดียว <laughs> เฮ้ยมันมีแมงมุมทีวีว่ะตัวละครเติมที่หลายคนอาจต้องการ ไอ้ไม่ใช่ต้องบอกว่าตัวละครเติมที่หลายคนอาจต้องการใน Toilet Tower Defense แต่เกมนี้แค่จ่าย299โรก็เรียบร้อยแล้วเฮ้ยเราไม่ได้มาขายของแล้วนะเฮ้ยเรามาเล่น นี่ก็คือ ตัวละครที่ผมมีณตอนนี้มันช่างโหดจริงๆครับในการแจกตะกั่วยิงอยู่ตัวเดียวแบบเฟี้ยวๆเลย <laughs> มันต้องมาวางดักตรงทางโค้งนี้เรามาดูกันว่าด่านนี้มันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอในการเลือก Easy Mode นะเนี่ย เฮ้ยจะไม่อยู่แล้วตัวเติมก็มีและผมก็ทำการที่จะอัปเกรดตัวนี้ไปให้ตันแล้วก็แจก damage DPS ยังมหาศาล เข้าสู่ชักโครกตัวน้อยที่กำลังไหลมาแบบลึกๆโอ้เลือดมันเยอะนะ โอ้เลือดมันคูณ2อะคือแบบ Easy Mode ก็จริงนะครับแต่มีเขายืนอยู่ด้วยนั่นน่ะ เลือดมันก็จะคูณ2ไปด้วยนะครับเอ้ย มันหลุดแบบตุ๊บตับ และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อเขานั้นออกไปจะทำให้มอนที่ออกมาล็อตต่อจากเขา มันตีไม่เข้าใช่เลือดมันเยอะโอ้โหดูดิอย่างนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิครับ เนี่ย แตก อะไรวะ Easy Mode ยังแพ้ เฮ้ยแล้วผมก็มารับของฟรีต่อนะครับเฮ้ยมีกล่องให้สุ่มอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยนี่มันกล่องไม้หันษาครับที่ผมจะได้ตัวดีมากๆออกมาเอ๊ะหน้าตามันไม่คุ้นเลย <laughs> ไม่คุ้นเลยเหมือนไม่เคยมีและ3กล่องนี้ผมต้องได้ตัวเทพแน่ๆหน้าตามันก็ไม่คุ้นเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเหมือนไม่เคยมีอะครับน้องๆอันนี้ก็เป็นชด <laughs> ตัวเดิมมาหมดเลยให้มันตัวแจกฟรีก็ ยังกล้องยังจะมาแจกฟรีผมอีกเหรอโอ้โหเต็มคลังไปเลยนะฮะก็คือเขาอยากให้ผมเล่นตัวเนี้ย ทั้งแทบไปเลยใส่หมดนะฮะใส่สุดไปเลยนี่เป็นไง ครบทีมเป๊ะนะฮะ5ตัวพอดี <laughs> เอาเลยครับผมจังหวะนี้แหละครับ ผมจะลองไปฟาดฟันอย่างโหดร้ายแล้วก็ดูดิครับสุ่มนะฮะ ผมสุ่มกล่องโคตรกากนี้ไปเหรอ เจี๊ยออก 30% รัวๆและกล่องนี้350ครับ
Nope.
เฮ้ยมีแต่สีน้ำเงินระดับแรคือระดับขั้นต่ำสุดว่ะและนอกนั้นก็คือ Epic และ Legendary ครับเยดโคตรดีของโคตรดีนี่แยกกล่องอย่างนี้แบบนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับเนี่ยแต่ Lucky Boost มันแรงไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> มี Godly Lucky ด้วย โอ้โหกล่องต่อไปครับ 1,000 เฮ้ยมีกล่อง Mythic ก็จะได้ Godly 0.1 ด้วยนะครับนี่กล่องแพงสุดก็ 3,500 เฮดก็จะมี 1% นะครับระดับ Mythic 1% เลยทีเดียว และ Godly ก็อยู่ที่ 0.1% ครับ ว้าว ก็คือจ่ายแพงเราก็มีโอกาสได้ของดีอย่างนั้นแหละ และจังหวะนี้แหละ เราก็ต้องไปใส่เดี่ยวกับมันต่อไปจนกว่าโลกนี้จะแตกสลายกลายเป็นปุ๋ย <laughs> หมายถึงตูเนี่ยจะแตกสลายกลายเป็นปุ๋ย มีโหมด fast mode ด้วยนะครับแต่คิดว่าผมอาจจะยังไม่ไหวนะใน fast mode ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมน่ะ ยังไม่มีตัวละครที่จะแบกต้นเกมของเราได้เลยครับ ถ้ามันมาแบบไวมาก เราก็อาจจะ คิดได้เฮ้ยมีเวลาคูณ2ในเกมมาโคตรตึงอันนี้แหละ สิ่งที่เราใฝ่ฝันและปรารถนามานานเพราะว่าเราไม่อยากจะเล่นแบบอยู่ในแมปอย่างนี้นานๆครับอยากจะเล่นรวดเดียวแล้วก็จบอย่างรวดเร็วและว่องไวจุดๆๆๆนะครับผมแบบนี้แหละ เป็นเกมที่เราปรารถนาจัดๆผมจะวางไว้ล็อกตรงกลางนี้นะครับเพื่อต้องการไม่ให้มอนนั้นวนลงมาและก็โดนสามเหลี่ยมเมอร์วิน่ายิงแสกหน้าจนตัวระเบิดตายครับผม ดูการวิธีนี้แหละอยู่หมัดแน่ๆเฮ้ยเคยตึง ตรงไหนวะเนี่ยที่ easy mode นะเฮ้ย ยังหนาขนาดนี้ รับรองว่าผมอาจจะผ่านด่านนี้แบบง่ายๆหรือไม่เรามาดูกันครับแต่ผมคิดว่าถ้าวางล็อกตรงกลางนี้ยาวไปเลยเนี่ย มันก็จะโดนยิงทั้งสองฝั่งผมคิดว่ายังไงก็ผ่านครับด่านนี้แต่เมื่อกี้ที่เราไม่ผ่านนั่นก็คือเลือดมันคูณ2ครับผมแต่เขานั้นออกเกมไปตอนมอนมันออกมาพอดีทำให้เรานั้น พ่ายแพ้ไปนะครับน่าจะผ่านแหละเอาจริงตัดเลยแล้วกัน ว้าว ทีมโคตรตึง และนี่แหละครับ ทีมโคตรตึงที่เรามางัด แล้วก็วางไว้เป็นตับแบบนี้ มันก็ตึงขนาดนี้กันเลยเหรอเนี่ย ภายใน 11 นาที ก็เริ่มจะผ่านด่าน 20 wave แล้วล่ะครับเนี่ย ในการซอยเบ้าหน้าด้วยตะกั่วอันแสนโหดร้าย เอ้ย ดูบอสดิ หน้าตาอย่างน่ารักอะ่ะ <laughs> ยังจิ้มลิ้ม ผมก็เลยทำการที่จะวิ่งตามบอสที่มีหน้าตาอันน่ารักจุมุตะมิตะมะสุดๆ ดูดิครับ และเขาก็กำลังจะตาย มันเป็นอีเวนต์เหรอวะเนี่ย มันเป็นอีเวนต์เหรอ หรือว่ามันเป็นบอสวะ <laughs> ถ้าใครรู้ก็บอกผมดีครับ ว่ามันน่าจะเป็นอีเวนต์เฉยๆ หรือว่ามันเป็นบอสอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว ยังไงก็บอกกันด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมน่าจะผ่านด่านนี้แบบง่ายดายแล้วแหละครับ เพราะว่า DPS ของผมนั้น มันสุดจัดจริงๆว่ะเฮ้ยเกือบสุดทางเลยนะ <laughs> วางไว้ยาวขนาดนี้ ยังวิ่งมาสุดทางแบบนี้มันหนาวนะเนี่ย บอกคำเดียวว่าระดับต่อไปผมอาจจะไม่ผ่านนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า เราจะฟาร์มเงินในด่านนี้ แบบสุดติ่งกระดิ่งเป็ดขนาดไหน โอ้ ได้200กับเพลงจบสุดมัน โจะโจะโจะไม่ใช่อะเปิดนานกว่านี้จะมีลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย แบบนี้ก็ว้าวุ่นสิครับ และแล้วเราก็กลับมาในหน้าล็อบบี้อีกครั้ง โดยการเสียเงินถึง 350 coin เพื่อต้องการสุ่มตัวละครสุดตึง เอ้ย เอ้ย epic ว่ะ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับกลับ Speaker Helicopter ในราคา 350 เหรียญนะคะ ในการฟาร์มรอบหนึ่งก็มาสุ่มทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ epic นะครับ damage ก็แรงกว่าตัวละครของผมหลายเท่าเลย เอาไปใส่สักตัวหนึ่งนะครับ เรามาดูกันว่า ตัวนี้เนี่ย จะฟาร์ม speedrun ได้สุดจัดหรือเปล่า เพราะว่าเป็นตัวละครที่ DPS ค่อนข้างดีครับ ผมก็ลองใช้ Speaker Helicopter ในด่าน และก็วางกันเรียงเป็นตับอย่างสวยงาม ผมคิดว่า มันแรงมาก จนไม่เป็นมอนคือแบบกว่าจะออกมาบ้านมาได้เนี่ยคือมันตายไปแล้วครับ คือมันแรงมากจริงเรียงกันเป็นตับอย่างนี้ normal mode ผมก็ผ่านได้แบบง่ายดาย แบบนี้แหละ เส้นทางการฟาร์มเงินอันเป็นพันแบบง่ายดายมากๆ ตรงไหนง่ายหรือเปล่า แต่มันก็เดินมาไกลอยู่นะ <laughs> มันเลี้ยวมาไกลนะเนี่ยตอนมันจะตายนั้น มันก็หลาย wave กันเลยทีเดียว เมื่อไหร่มันจะตาย เอาแล้วครับ มันมาเรื่อยๆ มันเข้าโค้งไกลปะ <laughs> อยู่โอ้ย นะฮะก็มากับเพลงจบสุดมันกับ400 coin โอเค สวย แล้วกลับหน้าล็อบบี้อีกครั้ง และก็มาครับ เราจะไปสุ่มตัวละครกันครับ ตอนนี้ เรามีเงินถึง 1,232 ครับเผื่อเราจะได้ตัวใหม่มา มาดูกันครับว่าเราจะได้อะไร ตรงนี้มาเหลืออีก29 นะครับ29 นาที เราก็จะได้ตัวใหม่อีกแล้ว เอาเลยฮะ ขั้นตอนต่อไปครับ จะลองไปสุ่มดูนะฮะ เราก็เปิดหน้านี้ดูทุกรอบเลย <laughs> ผมจะได้ของฟรี จะรอของฟรีตลอดเอาละครับเข้ามาในกาชาปองฮะ และก็เลือกที่กล่องที่ 1,000 เลยครับผมนี่ผมจะลองสุ่ม1กล่องนะครับ ดูว่าจะได้อะไรในนี้ดูดิมันมีแบบ Legendary หลายตัวมากๆแล้วก็มีตัวเงิน 5% อยู่ในนี้นะฮะ ดูเงิน 5% เลยนะ มาครับเราจะได้ตัวอะไรไปดูกัน เฮ้ยสุ่มแบบนี้มันลุ้นดีเลยโอ้โหดู แดงเพียบเลยแดงจริงๆ อะไรวะเนี่ยบาซูก้าเฮลิคอปเตอร์ คือมีแต่ทีมฮอใช่ไหม เอาล่ะครับขั้นตอนต่อไปครับเราก็หาโค้ดเกมมาใส่ครับผมเพื่อจะเอาพวกคูณ2พวกคูณอะไรอย่างเงี้ย พวกคูณ2พวกเขาเรียกว่า lucky นะครับแบบฟรีๆครับผมเราก็ใช้อย่างประหยัดนิดหนึ่งเพราะเรานั้นไม่หนีไม่เติมไม่จ่ายนะครับเราก็แบบต้องหาใส่นิดหนึ่งอะนะ <laughs> และตอนนี้เราก็ทำการหาโค้ดจาก Google มาใส่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะลิงก์ทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ก็ฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe 1ติดตามกันด้วยนะครับ1 Subscribe 1ติดตามมันอันเดียวกันแบบว่าเฮ้ยและตอนนี้ผมก็ไล่ใส่โค้ดแบบฟรีๆไปเรื่อยๆนี่ โค้ดแบบฟรีๆแบบจุกๆแล้วก็กดไปครับได้100 บาทก็เอาฮะตอนนี้ และตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้ว ที่เรานั้นจะกด lucky และใครคูณ2แบบเบิ่มๆแล้วก็วิ่งไปฟาร์มแบบดุดันไม่เกรงใจใครแบบประมาณ1ชั่วโมงกันเลยทีเดียวเฮ้ย1อันละชั่วโมงอ่ะโคตรสุดนึกว่าครึ่งชั่วโมงเบิดบางเกมนะเนี่ยเอาละครับผมก็ทำการวิ่งหน้าตั้งไปในด่าน และสตาร์ทปุแบบรวดเร็ว
กันเลย และผมก็ทำการฟาร์มอย่างโหดร้ายและทุกทรมานด้วยความเร็ว speed คูณร้อย speed running เหมือนเดิมครับและนี่ก็คือตัวละครที่ผมได้มาครับ
กล่องฟรีอีสปอร์ต ขอตัวดีๆสักทีได้ไหม นี่ไงนะฮะ epic อีกแล้ว
ทั้งคลังมีแต่ epic สำหรับสปอร์ตไรแมน epic สุดตึงที่ทุกคนควรมีครับเขาสามารถ slow motion มอนได้ เฮ้ยคิดว่าผมไม่รู้น่ะเหรอผมไปดู YouTube มา <laughs> นี่แหละครับสปอร์ตไรแมนสุดตึงที่ทำการ slow มอน แบบสุดโหด slow แบบนืดๆเอาละฮะลงก็ถูก slow ก็ได้โอเคใช้งานได้อยู่และขั้นตอนต่อไป ผมจะทำการรอรับตรงนี้อีกแล้วครับ ใช่ผมจะรับตรงนี้ไปให้หมดแล้วมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างครับเนี่ยและตอนนี้ผมจะเก็บเงินถึง 10,000 เพื่อทำการเปิดกล่องสุดท้ายในระดับ3รอบครับ เรามาดูกันว่าใน EP นี้เราจะได้ mythic มาในครอบครองแบบง่ายๆหรือไม่ สวยพี่สวยและผมก็ speed running ไปเรื่อยๆครับ และนี่คือการ speedrunning และรับชมด่านไปด้วย บอกคำเดียวว่าด่านในเกมนี้มันสวยสัตว์จริงๆครับ ทั้งที่มีรถไฟสู่นิรันดร์เอ้ยไม่ใช่ ดูดิฮะ ในการอยู่บนรถไฟและก็สู้มอนไปเรื่อยๆ และเราก็เปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าไม่มีโหมด replay นั่นเอง <laughs> แล้วก็ต้องออกเข้าออกเข้าอยู่อย่างนี้ และการผ่านด่านพีระมิด หรือด่านต่างๆ ผมก็งัดมาทุกด่านเลยทีเดียว
เฮ้ย มี Infinity Mode ที่ลงไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย จนผมนั้นน้ำตาไหลและออกมาเล่นตรงนี้ต่อ
กับการโหมด speedrun จบในถึง 8-9 นาทีจนหลายคนนั้นอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวครับ ผมก็วิ่งออกวิ่งออกไปดูเงินวิ่งออกไปดูเงินอยู่อย่างนี้ จนนั้นเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก และรวดเร็วจัด
เฮ้ย ไวขนาดนี้เลยครับพี่
ผมก็เปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆ การของผมนั้นเฉาตายและเหนื่อยเบื่อหน่ายสุดๆ เอ้าอ้าวโอ้และนี่เวลาก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก ที่เราทำการ boost แบบ boost boost
สามกล่องพรวดเดียวเออเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ระดับ rare เพียบเลย นะฮะ ถึงว่าจะเปิดกล่องไปแล้วผมก็เกลือเหมือนเดิม
และจังหวะนี้ในการเก็บเงินตอนนี้แล้วก็ผมมีถึง 1286 เหรียญแล้วฮะ
Nope.
แต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่พออย่างนั้นเหรอ ผมก็ทำการเปิด lucky ไปด้วย และก็จะวิ่งไปสุ่มแบบตึงๆเลย จังหวะนี้แหละครับ ผมจะได้สุ่มระดับ godly ถึง 3 รอบกันเลยทีเดียวฮะ
เฮ้ยฟาร์มมาขนาดนี้ได้สุ่มแค่3รอบเองเหรอวะเนี่ย
ลองมาดูกันครับ ว่าเราจะได้อะไรกับกล่อง godly สุ่ม 3 รอบกันละครับเนี่ย
ลุยกันเลย
ผมก็ทำการที่จะจิ้มไปที่ Open 3 และก็คลิกไป อ๋อ ก็นึกว่าอะไร ตังยังไม่พอครับ ผมก็เลยทำการที่จะกลับไปด่านที่ผมชอบสุดๆ ด่านรถไฟสู่นิรันดร์อีกแล้ว เพื่อทำการผ่านแบบ speedrun ให้ทุกคนได้รับชมแบบกับตากันเลยทีเดียวครับ และนี่คือการผ่านด่านรถไฟสู่นิรันดร์แบบ speedrun โดยการกด fast mode คูณ 2 ไปตรงนี้ และก็ทำการกด auto skip พร้อมเลือก normal mode ภายใน 25 wave นั่นเองนะครับ เพราะว่าผมระดับสูงกว่านี้ไม่ไหววะ <laughs> ตัวแม่งไม่โหดเลย เอาเลยครับท่านผู้ชม กับตัวละครที่ผมเอามาเนาะตอนนี้ก็น่าจะมีตึงแค่ตัวนี้ครับ speaker เร็วลำโพงและก็ตัว slow motion ตัวนี้มันสุดตึงจริงๆครับ หลุดไปถามก็ช่างมัน บ้านเรายังไม่แตกหรอกมั้ง แต่ว่ามันจะเสียเวลาที่ข้าม wave ครับ เพราะมันต้องมอนตายก่อนถึงจะข้าม wave นั่นเองนะฮะ ไม่ก็รอ 30 วิข้างบนหมดและถึงจะข้าม wave แต่ว่ามันนานเกินไป เอาละครับมอนตายนะฮะ และ wave ก็จะข้ามในทันทีครับ เอ้ยหายหมดหายหมด มีแต่เพียงหลุดไปเพียงเล็กน้อย ก็ช่างมันเถอะครับ <laughs> ปล่อยมันไป
<laughs> แล้วก็ วางลำโพงอีกหนึ่งอันที่ทำการ save สุดๆ แล้วก็วางเฮลิคอปเตอร์ไปอีกหนึ่งตัวครับ เอ้ย บอกคำเดียวว่าโคตรแรงนะฮะเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้เป็นระดับ epic ที่ใช้งานได้กันเลยทีเดียวครับผมโคตรเติง และนี่แหละครับ ตัวละครสุดโหดที่ผมเอามาเล่นนะฮะ ก็หลายคนก็อาจจะตัวละครประมาณนี้แหละครับ epic นะครับ เพราะว่า <laughs> มันหาง่ายครับผม เอาละฮะ และตอนนี้ผมก็ทำการที่จะอัพตัวเงินไปครับผม แต่ผมไม่มีตัวเงินและจะบอกตัวเงินทำไม ผมก็ทำการฟาร์มเงินเพื่อมาอัพนะครับ แต่ไม่มีตัวเงินนะฮะ ตัวเงินต้องไปเปิดกล่องเอานะครับ ตอนนี้คือยังไม่มี <laughs> ตัวเงินก็ระดับ legend ขึ้นแล้วอ่ะ โคตรรุนแรงนะครับผม เอาละครับ จะอัพตันแล้วฮะ นี่ อีกรอบหนึ่งครับ ถึง 1,500 damage DPS ถึง 1,000 กันเลยทีเดียว และวิการันตี 0.8 วินาที บอกคำเดียวครับเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ มันตึงจริง ๆ นะเนี่ย และตอนนี้ครับผมก็ทำการฟาร์มระเบิดหัวขีปนาวุธไปก่อน เก็บเงิน 1,500 แล้วก็มาอัพฮอลำนี้ บอกคำเดียวครับผม โคตรเติง <laughs> ตึงตรงไหนเนี่ย และนี่ก็คือบาซูก้าเฮลิคอปเตอร์ ที่หลายคนนั้นน่าจะมีกันหมดนะครับ เพราะว่ามันตึงอยู่นะเนี่ย แต่ระดับอื่นไม่ไหวนะครับ <laughs> damage ไม่พอ เอาละฮะ ผมก็ทำการวางสรูและวางเฮลิคอปเตอร์ดักแบบนี้ เรามาดูกันครับ ว่าเราจะผ่านไปแบบง่ายๆ แบบ super running หรือเปล่า หรือบอสจะหลุดปี้เข้าบ้านเรา เรามาดูกันครับ และตอนนี้ เราก็เคลียร์มอนแทบจะไม่ออกบ้านเลยนะ ถือว่า <laughs> เคลียร์มอนได้ไวอยู่นะ ด้วย damage DPS นะครับ รุนแรงจริงๆนะฮะ ตอนนี้รอตังค์แป๊บ ตอนนี้ผมก็มีตังค์1,600ก็เลยอัพ เขาเรียกว่าสปีกเกอร์เฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ตันไปเลยนะครับ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ตัวนี้ก็ตันไปแล้ว ส่วนบาคุตุก้าเฮลิคอปเตอร์ด้านหลังเราก็ยังไม่ตันนะครับ แต่ว่าเราจะเก็บตังค์อัพ แต่ผมน่ะจะอัพตันเรียงกันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็วาง slow เรียงยาวไปถึงด้านหลังนะครับ เรามาดูกันว่า จะผ่านแบบชิวๆหรือเปล่า และตอนนี้เวลาคูณ 2 ของเรานะครับ ก็ตัดมาถึง 14 wave กันเลยทีเดียว ถ้าเคลียร์มอนยิ่งไวนะฮะ wave ยิ่งตัดเร็วนะครับ แล้วก็จะผ่านด่านได้ไวมากๆ และเราก็ได้เงินได้เร็วด้วยนะฮะ สวยไปเลย และตอนนี้ผมก็อัพเฮลิคอปเตอร์ต่อ แล้วก็วาง slow ด้านหลัง และก็วางเฮลิคอปเตอร์อีกด้านหนึ่งตรงนี้ และวางเครื่อง slow อีกด้านหนึ่ง แล้วก็วางเฮลิคอปเตอร์เรียงกันไปถึงด้านหลังนู่นเลยทีเดียวครับ ไม่ถึงหลังนู่นนะอาจจะถึงหลังแค่นี้พอนะฮะ เพราะว่ายังไง เราก็ไม่มีตังค์อัพมันอย่างแน่นอนครับ <laughs> เพราะว่าเราไม่มีตัวเงินสักตัว เอาแล้ว และตอนนี้ครับเฮลิคอปเตอร์ของผมได้โชว์ประสิทธิภาพพลัง damage 1,000 ยิงแสกหน้าอย่างต่อเนื่องจนชักโครกนั้นจมดินไปแบบรัวๆนะครับ เยี่ยมไปเลยสวยพี่สวย และผมก็อัปเกรดไปอีก แต่ก็ต้องรอเงินนะครับ รอเงินการฆ่ามอนกับการผ่าน wave นะครับ เพราะไม่มีตัวเงิน รอไปแบบเรื่อยๆครับตอนนี้ใน wave ที่ 16 แล้วในการที่จะผ่าน wave 16 นั้น มันก็ใช้เวลาอยู่ครับก็จะเคลียร์มอนหมด และก็นับเวลาถอยหลังข้าม wave ครับ เป้ม17 เรียบร้อย แล้วก็นับเวลาถอยหลังไปอีกนะครับ4 นาทีตอนนี้ 4 นาทีแล้วครับท่านผู้ชมคิดว่าจะจบในกี่นาทีกันแล้วเนี่ย ผมคิดว่าประมาณ6 นาทีครับผม ข้ามเลยแล้วกันครับไม่อย่างนั้นคลิปนี้อาจจะยาวนานถึง80 ชั่วโมง
5 minutes later.
และแล้วก็ตัดมาใน wave ที่ 25 ที่ผมวางกองทัพด้านหลังได้อย่างสวยงามและเรียงกันเป็นตับ แต่บอสมันก็อึดเกินไปครับอันนี้บอสหรือลูกกระจอกวะเนี่ยให้ตายเถอะเลือดตั้ง 75,000 และตอนนี้เฮลิคอปเตอร์สบาซุก้าของผมก็ไล่ยิงอย่างโหดร้ายและทรมานจนคราวนั้น ยังไม่เป็นไรเลยแทบจะหลุดแล้วตอนนี้ <laughs> เฮ้ยผม slow ถึงแสกหลังเรียบร้อยตัวระเบิดและตอนนี้ผมก็ได้มา700 800มาอีกแล้วครับกับการ boost คูณ 2 และ lucky ของผมมาดูกันครับว่าจะได้อะไรกันบ้างระหว่างเปิด3กล่องที่เสียไปถึง 1,500 coin กันเลยทีเดียว 1,500 coin นะเนี่ยโคตรตึงโคตรเยอะ โคตรอันตราย ลุยกันเลย โอ้โหการเปิดแต่ละทีเนี่ยมันลุ้นจริงๆลุ้นเหลือเกินเอาเลยครับการไหลลื่นๆแบบนี้ยังไม่เห็นหน้า godly สักตัวเลยเอ้าได้อะไรเนี่ยยังไม่บอกแล้วกันนะครับ EP หน้าเนาะ
ที่รักเขาขอโทษที่รัก